ไม่หรอ
โอ้ยของเฮามันบ่ได้ดูแลกันหลาย แรงค่ายบอก
อันไหนกล้องไหน
2 กิก
เดี๋ยวเขาต่อยเองเพิ่ง
5 4 3 2 5 4 3 2มาทายเนี่ย เออพาเกตยีได้นี่
เอาไฟใส่เลยพี่เออ
เดี๋ยวนี้มันปวดเนี่ย เดี๋ยวก็ย้ายไปบวช
เดี๋ยวเอาเพิ่นกันก่อน
ได้บอก
เดี๋ยวรอเพิ่นก่อนครับ ไปเอา อาติอ่ะ อันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับหนึ่งสอง ครับผมขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรประหยัดไปแล้ว
แต่ว่าก็จังถ้าไปจวดตอนเตยล่าเอาขันมันมีเวลาพอ
รีบนะครับทุกคนอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะ
ไอ้กำลังสิบอกว่าบิ๊กตัดสินใจถือเอาพี่ดอกรักเอาแม่ดอกรักมา
ยังไง
คือมันดีกับแกด้วยนะ คือถ้าแกฉายเดี่ยวมันก็จะยากอยู่เพราะเป็นศิลปินรุ่นใหญ่เนาะอันนี้คือพูดความจริง
รุ่นครูแล้ว
แต่ว่า แต่ถ้า คือบิ๊กมาบิ๊กเอาเล้ามาวงโตเกียวมันก็ดูแข็งแรงขึ้นมาก มันมีศิลปินที่มีเพลงดัง และ แม่ดอกรักก็กลายเป็นมีกระแสมีความเคลื่อนไหว มีพลังขึ้นมาเช่นเดียวกัน มันต่างคนต่างบวก แต่ถ้าบิ๊ก เข้าใจว่าดังอยู่แล้วเนาะแต่ว่าในด้านผลงานเนี่ยถ้าบิ๊กไม่มีพี่ดอกรักมันก็จะประมาณหนึ่งแต่มีเล่าเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้แข็งแรงขึ้น แล้วก็ เชื่อมั่นขึ้นใน
ใช่
จากเราได้กลุ่มวัยรุ่นอยู่แล้ววัยกลางคนแล้วเราได้รุ่นผู้ใหญ่ด้วย แล้วพี่ดอกรักแม่ดอกรัก กะสามารถแบบมีพลังขึ้นมาฟูขึ้นมาอีกครั้งเลย
ก็ถือว่ามาเติมความ
เราเพลงเรากระดังทุกเพลงมันบ่
สู่เพลงห้องขึ้นกัน
คนกระลองน้ำได้เหมือน
ฮักน้องตอนเมา ในใจได้สองมีแต่เพลงแบบว่านาหารหล่อน้ำใดเสียนะ
โตกันลองห่มแสดงแท่งใจก็ได้ดอกบี
ใต้ต้นสะเบง
เสียงจาก
เสียง
เสียงจากสิริชัย ติดรอบพ่อสอรักเดได้บ่
ข่อยกระลองปล้ำอะไรได้ข่อยกันได้เป็นเฉพาะเพลง
พอสอจะเปลี่ยน
ดีดีบอกว่าหลอกได้ดี
ที
เต้รู้อยู่ครับ
ถือขี้บ่ลูก
ตามสไตล์คือที่
ถือขี้บ่
ไปนะมันถึงมวนที่ยังบอลบอยหลอกกับว่าได้
โอ้ยอายทั้งเสียงแหบเดี๋ยวนี้ฟ้าวหมดเสียงบ่เป็นตาเอา อันลงคลิปบ่ไดกระทั่วลง <laughs> กูก็บ่ได้ว่ากูเสียงดีจักว่าเสียงอ้ายบ่ดีเอาก็เลยว่าเสียงกูใส่งานมา30
ว่าลงมาอย่าง
ปีแล้ว แล้วที่นี่
เสียงบ่อยว่าดีเสียงดีแล้วสู
อ้ายก็ร้องแค่3เพลงหนึ่งเด้มันสิรบกวนหูคนคักปานนั้นติกูว่า
มึงขึ้นละสามเพลงตื่น เอาหน่อยตัวหลักกูขึ้นลอง
ไม่พี่ช่วง
แล้วเดี๋ยวสูหาเพลงหกเพลง
พี่ต้องเอาเก็บพลังไว้เล่นช่วงล้ำเรื่องเด็กกูอยู่สอดแจ้งเด็กอีกใช่ไหมล่ะแต่ช่วงโชว์ก็จะมี3เพลง แต่ว่าช่วงลำเรื่องก็ออกจนซอดแจ้ง
มันมาหนักตอนเช้าเนาะ
แม่นหนักตอนลำผู้ใดอยากเห็นโดนก็คืออย่าเมื่อ
มือนี่พี่น้องมือนี่ตื้มตามพร้อมกันแต่มือนี่มันจอมสถานที่มันจอ
ป้าจะว่าหยังเป็นหยังเนาะ ดอกรักกับดอกท่านตะวันเห็นกันไปล่ะ วง
เที่ยวเลยเด้อล่ะ
โตเกียวมิวสิกนี่มีดอกรักเด้อแต่ว่าวงใจเกินร้อยนี่มีดอกท่านตะวัน เล่นให้สนุกเหมือนป่ากล้วยนะครับเอามันๆโอ้เรามวนอยู่แล้ว
ป้าเปิดกับมอเตอร์ไปมากบาง3-4
มัน
หมื่นเลยล่ะไม่บอกว่า
รอบที่แล้วพี่มาเดือนที่แล้วนี่ตรงนี้ก็คนเยอะได้คนประมาณ 3,000 กว่า
โอ้มันหวังคนเนาะ
3,000 บวก
มือเดียวสิว่าหลายอยู่บอก
เนี่ย โอ้ยมือนี่นะสองวงเนาะร้องบึงซะแล้ว
โอ้ บัตร260 บาทไม่แพงหรอกทุกคนไม่แพงหรอก
สวัสดีครับ
เสื้อเพื่อติดจ้างมาใดซอยจะสักกัน
อ๋อครับอาจารย์สวัสดีครับพอดีพี่ไอ้เมียนงานวิจัยมา
ลาบัตร โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคแต่ไปแต่งหน้าก่อนคืนทุ่มนึง
โอเคเด้อล่ะเจอกันเด้อ
ไม่เกี่ยวมันผมบอกกลับน้ำตัวนี้
ไว้จะลงกันเด้อให้เพื่อนคุยธุระพี่บอยมีแขก
เดี๋ยวพอดีผมมีไอ้
ครับ
พี่บอยมีแขกด้วย
สวัสดี 3,000 ท่านนะครับใกล้หอนมืดแล้วครับพี่น้องในกลุ่มปิด เสร็จก่อนมือเพิ่นอันรูปกล้อง โอ้มาเด้อขวัญเอ้ยเฮาดังแล้วป่านนี้ ดังแล้ว เห็น รีบรีบรีบเข้ากลุ่มนะครับ นี่พื้บัดนี้พื้พื้
เอาไปแวะไปแวะไปแวะ ซื้อเรา ผู้ใดขายเรา
ขายเขา โอ้ดีบอลมองเขาจะมาเส้นดีๆนะครับ
นี่บ้า มีอะไรทุกคน
มี
ร้านนี่บอกพี่เส้นเตอร์ร้านน่ะ
แจ็คกี้โภชนา
ค่ะ
โอ้เนี่ยน้องจามนี่เด้
สากกระเบือยันเรือโลผู้พี่
โอ้
พูดที่บอลบีก็เสียบอลมาแล้วเสียมันแค่เนี้ย
บอลบ่อยพูดหานี่บอก
แม่นจ้ะ
ดอกยังก็
ถ้า อยากดอกยังก่อน ดอกยังก่อนมา
ดอกท่านตะวันคุณแม่ มาทักกับดอกรัก
เปิดร้านบอก
ขายของบริการน้ำมัน ไปบอกลูกน้องมาซื้อ
บ้านใครบอไม่มองซื้อว่าดีละมาซื้อที่นี่ละ
เออตอนนั้น
ว่าสิบอกกัน คนไหวโตเกียวมากินของน้ำใจกันลอยอยู่ก็เจ้าเห็นแล้วบ่ครับ
เขาจะเห็นขั้วแล้วหรอไหม
มันเรียกไงเด้อมันเรียกว่า
บอกว่ากินนี่อะไรจะลงซื้อไป
ส่งบินบ่
ซื้อไปส่งบินเลยหาพยาบาล
ต้องเปลี่ยนมาพยาบาลที่เรียก
ออกมาได้เด้นี่ต้องออกหันได้นี่
ฟินแลนด์เดียวเลย นี่
โอ้อะไรวะ
มันคือการคักแท้
บ่รู้คนยันเล็กหน่อยชุ่มอยู่เป็นหมวกชุ่มนั่น
โอ้
นี่ไหมครับออกนี่ไหมครับ
มันบ่บวกกันดอก
เป็นยันอะไร
กันได้ไหมล่ะนั่นล่ะ
น้องฉันมาอยู่ฉันมาโอ้ยนี่ไหมนี่ไหมฉันมาว่าจะมันแอมไม่ดีเท่านั้น
อ๋อเขากั้นอย่างนี้เลยเหรอ
ว่าให้มดฉันแบบผสมพันธุ์ทั้งผุด
อ๋อทางไป
ครับไปได้ครับผม
ปลอดภัยอยู่
ทางมาด้วยมาทางนี้
พรมแดนนะนี่พรมแดน
ขีดกั้นป่ะ
กับพรมแดนเด้อ
เรียนเตะกันลอยครับโตเกียว
ตาเหมือนพรมนะนี่
เฮ้ย
โอ้สิมันสิได้มาอุดหนุนเขาไข่เจียวด้วยเนี่ย
มาแน่มาแน่
เดี๋ยวสิมา
เอาซอยกันซื้อพี่น้องใกล้ครบหมื่นแล้วพี่น้องเหลืออีกแค่บาทครับ ว้าวเสียวมาก
อะไรใหม่เหรอ
สบายแห้งนี่เต้นนี่ สามารถนอนได้เลย
กันยุงด้วยซื้อที่นอนมาปูนอนได้เลยครับ
สั่งให้บอลแล้วเนี่ย
อันนี้ FC สั่งให้ตอนนี้ใส่แต่แบบนี้
บอลกับสีน้องด้วยกัน บอลสีน้องเป็นเสียบันนี้
มันบ่หักน้ำขออยู่มันบ่หัก
เอาคุณพ่อ
ใส่มา
โอ้
ไปสอบคุณของครู
มาแล้ว
ได้ละ
นี่ยังคือเป็นแนวนั้น บ่บ้านเป็นโรคตับ มาแล้วมาแล้วคุณแม่
คนดังมาแล้ว คนดังนั่งเคลียร์
อ๋อ
คนดังข้ามคืน เอาขึ้นแม่
เพิ่นดีใจเพิ่นจนให้ป่านนี้
มีคนกดหลายๆนะคะวันนี้ก็
ตอนนี้เรตติ้งก็ขึ้นมา
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ที่ทำให้มีเรตติ้งให้กับแม่พญานะคะ
เขาเมื่อกี้บอกว่าใช่ทำหาอยู่ตัว
ก็
เขาว่าฟังนี่ไม่ดอกรักฟังคุณไม่ดอกข้าตะวัน ไม่แย่กับไม่
มีวึง
ก็วันนี้ไม่มีอะไรแม่ก็รักลูกๆทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ FC ก็แค่มาดูกันไม่เป็นไร ไม่อยากดูแม่ก็ข้ามไป ความแก่มันไม่ใช่อุปสรรคของนักร้องนะ
เออ
มันไม่ใช่อุปสรรคในการแสดงนะคะ แล้วอีกหน่อยคุณก็จะแก่เท่าแม่นะ แก่หอดตอนเจ้ายังเย็นยังก็ได้หอดยังหลอกเพลงได้เด้
แม่
หนัง
ใครว่าแม่แก่ไม่มีหรอก60เฉยๆ
เอาไอ้ เห็นปาก
ปีนี้ก็จะ
นี่ซื้อบัตรนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว วันนี้ สองวงปะทะกันพี่น้องสิมาเบิงพี่น้องมาเบิงว่ามันสิเป็นแนวใดสิเป็นวงคือหรือสิเป็นแบบใดนะคะต้องมาให้กำลังใจพวกเราทั้งสองวงนะคะวงพี่วงน้องไม่ให้เปรียบเทียบว่าวงนั้นดีวงนี้ไม่ดีให้กำลังใจพวกเราทั้งสองวงนะคะ อันลูกบอยค่ะแม่แต่งหน้าแล้วแม่บริยางไปหาเด้อแม่เฒ่าแล้วย่างมาหาแม่เอา
แม่ ได้ทันแล้วใช่ไหมครับบอกให้ทันแล้ว
เออเฒ่าอีหลีเนาะ เอ้ย
รอติดตามวันนี้แล้วพรุ่งนี้มะรืนมะตือซี่มือ
อะไร
ซี่มือมะตือ ซี่มือ ซี่มือเลี้ยงกันพี่น้องเขาคือเป็นจวดกันมูจวดแล้วนี่แหละ
โอ้ย เสียงเขาจวดอยู่แล้ว
เออจวดจวดก็ต้องพูดเบอร์เลยจวด สัญญาณวิทยุมันเยอะ
แล้ววันนี้ไม่ชนกันด้วยไหมก่อน
อ่า บัดนี้เวลาสิ
วันนี้มันแน่นอนครับผม
อันนี้จูนขึ้นนะ
เป็นกำลังใจแม่หลอกรักค่ะแม่หน้าใสค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณใส่มากใส่
โอเค
โอเคแต่งงานแล้ว
บอล ท่านอยู่หรอก
ลูกไส้ผมเนี่ยนี่ ไปนำกัน
นี่ตีบอกต้นเรื่องฮะ น้องไม่เป็นไรนะน้องผมเหมือนเดิม FC เป็นบ้าเฉย น้องไม่เป็นไรน้องเป็นลูกผู้ใหญ่ฟินแลนด์แต่ว่าแฟนกับบ้าก็คนละอย่างต้องแยกแยะนะ แยกแยะซึ่งกันและกันนะ
ไปออกให้แม่ก่อนแบบนี้
ไม่หักคอไป เออ ไม่หักคอแล้ว
พาจูบปุ๊บปากขาวปั๊บเลย ปากสิ บ้านะ แป้ง
แม่เหรอปลาขาว
แมนแป้งติดปาก ซื้อบัตรจองตั๋วครับพี่น้องเอาบัตรนี้ก็สิไปซาดแบตอะไร ดนเติบแล้ว มานี่ก็อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อครับมาดูฮิปโปหลังเวทีก็ได้ใครที่พาลูกๆมาสามารถมาดูสัตว์เลี้ยงเราได้นะครับเรามี ให้อาหารน้องได้นะครับผมแต่น้องขึ้นเวทีไม่ได้นะครับแป้นจะหักนะครับต้องมาหลังเวทีเท่านั้นนะครับผมโอเคครับพี่น้องฝากซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ
เป็นมาฮักกันไหนเขาเสริมสามแผ่นต่อสี่แผ่นต่อกันแล้วแม่ พูดแหละ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต ลงไหลกันเด้อครับผม